สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง News Update ของเราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร พักสุขเจริญ มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับอดที่จะแซวไม่ได้ หลังพระเอกหนุ่มอั้มอธิชาติชุมนานนท์ได้ถูกถามถึงความเปลี่ยนแปลงของแอฟทักษอรหลังมีแฟน อั้มอธิชาติชุมนานนท์ก็บอกว่าเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงฉอเลาะมีเรื่องของการต่อปากต่อคำได้ไวขึ้น มีคารมคมคายมากขึ้น อะไรแบบนี้ มีแฟนเด็กมันก็จะเด็กตามแหละ เมื่อถามคุณอั้มอีกว่าแอฟทักษอรก็คือไม่ได้ช้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วใช่ไหม คุณอั้มอธิชาติบอกว่าช้าไม่ได้ครับ เด็กเขาคล่องแคล่วว่องไว งานนี้อั้มอธิชาติก็ตอบตรงชัดเจนมากๆเลยทีเดียว และต้องบอกเลยว่าเมื่อ10กว่าปีที่แล้วอั้มอธิชาติกับแอฟทักษอรก็เคยเล่นละครด้วยกัน เรื่องจำเลยรัก ซึ่งยุคนั้นก็ถือว่าดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียว เรตติ้งกระจุยกระจาย หลังจากแฟนๆได้เห็นคลิปสัมภาษณ์ของอั้มอธิชาติ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น สถานะชัดเจน พี่อั้มหลุดปากพูดมาแล้วนะคะ ตรงมาก ชอบคุณอั้มค่ะ หล่อมาก แต่ก่อนติดละครจำเลยรักมากๆ เกิดทันซะด้วยสิเรา ไม่ได้แค่ดูเด็กลงนะคะ คุณแอฟยังสวยขึ้นอีกด้วย เอ้า แม่แอฟมีแฟนแล้ว พี่อั้มบอก ฮ่าฮ่าฮ่าเรียกได้ว่า งานนี้สถานีต่อไปก็ลุ้นข่าวดีของแม่แอฟกับนนกุลกันต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง New Update ของเรา ได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ